สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนพบกับช่วงเวลาดีๆ ในรายการรู้ทันโลกออนไลน์ค่ะ ร่วมดำเนินรายการโดยพี่ๆใจดีจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานกสทช.และกลุ่ม true วันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับคำว่า Fake News กันนะคะ คำว่า Fake News คือข่าวปลอมที่แชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียเช่น Facebook Twitter หรือ LINE เป็นต้นค่ะ ซึ่งข้อความหรือข่าวเหล่านี้สามารถสร้างความเข้าใจผิดและความเสียหายแก่สังคมได้ ปัจจุบันนี้มีผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก จึงเกิดการแพร่กระจายข่าวปลอมโดยผู้ไม่หวังดี ทั้งนี้หากผู้อ่านไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลและทำการส่งต่อไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ข่าวนี้แพร่กระจายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพื่อให้พวกเราเห็นภาพมากขึ้นในการเสพข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ ก่อนที่จะเชื่อข้อมูล วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้น้องๆได้ดู ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
ก็มาแล้วครับ
เฮ้ย โอ้เกมอยู่ก็ไปดิครับ ก็ไปดิครับ
เกมเหรอ
แกนั่นแหละ
เอ้า
โอ้โหกำลังเล่นมัน
ตายแล้วเนี่ยตายแล้ว
น้องหยกร้องไห้ทำไมอะ
เออจริงด้วยว่ะดูน้องก่อนแป๊บนึง น้องหยกน้องหยก น้องหยกน้องหยก น้องหยกเป็นไรอะร้องไห้ทำไมใครทำอะไรน้องหยกเหรอ
เออ เป็นไรอะ ใครทำอะไร
ฮะ
ฮะกำลังจะตายเฮ้ย
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอยู่ อยู่หนาว ทำไม
เป็นไรอะลูกหยกฮะ
เออนี่ครับพี่ทอง
ร้องไห้ทำไมอะลูก
คือ
หรือว่าไอ้สองคนนี้มันทำอะไรลูก
เฮ้ย
เปล่านะครับพวกผมไม่ได้ทำอะไร
ว่าไงลูก
พี่เขา
เฮ้ย มันทำลูกถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
พูดภาษาต่างดาวกันรู้เรื่องเหรอ
กูไม่รู้ ใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนครับพี่ทองใจเย็นก่อนครับ
นี่มาอยู่ไม่เย็นแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเว้ยอะไรวะอะไรวะไม้เม็ดบอลไม้เม็ดบอลเฮ้ย
เฮ้ยตาย ตาย อะไรลูก
พี่สมาร์ท กับพี่ยอดชายเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
อ้าว
พูดอย่างนี้แต่แรกก็จบแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว หยกเดี๋ยวใจเย็นหยุดก่อนลูกช่วยบอกสิว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร
โย
ฮะ เป็นอะไรลูก
โย หยกไม่รู้จะบอกยังไงอะค่ะพ่อคือหยกบอกได้แค่ว่าหยกป่วยหนักมากค่ะพ่อ
อะไร เฮ้ย
หยกไม่มีเวลาสร้างความสุขให้ทุกคนบนโลกนี้แล้วอะค่ะพ่อหยกรักพ่อนะคะหยกรักทุกคนหยกรักธรรมชาติหยกรัก
เดี๋ยว จ้า โอ้ ยเดี๋ยวลูกยังฟังไม่รู้เลยว่าลูกเป็นอะไร
นี่ ฉันว่านะน้องหยกเนี่ยได้พ่อมันเต็มๆเลย
ยังไง
เล่นใหญ่มาก ยินดีด้วยครับเล่นใหญ่มากเลย
ขอบคุณครับโอ้ย
เอาพ่อ
ฮะ
น้องเป็นไรอ่ะ
น้องไม่สบายมาช่วยดูน้องหน่อยเร็วช่วยดูหน่อย
พี่พลอยพี่พลอยไหนๆหยกก็จะตายแล้วอะ
ตายเป็นอะไรอ่ะไปหาหมอไหม
หยกรู้ตัวดีค่ะพี่พลอย ไหนๆหยกก็จะไม่มีเวลามายุ่งวุ่นวายกับพี่พลอยแล้วอะ ชุดเดรสสีน้ำเงินตัวนั้นหยกขอใส่เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะพี่พลอยได้ไหม
ลูกต้องได้ที่อย่างที่ลูกต้องการลูก
ขอบคุณมากนะคะพี่พลอยขอบคุณนะคะชุดสีฟ้าแขนกุดลายแมวตัวนั้นนะคะขอบคุณนะคะพี่พลอยขอบคุณมากนะคะ พี่สมาร์ทคะ พี่หล่อมากเลยนะคะ
หืม
ถ้าหยกยังไม่ตายหยกขอเชิญพี่มาเป็นแขกรับเชิญในช่อง YouTube ของหยกได้ไหมคะพี่สัญญานะคะว่าจะมานะคะ
นะ
ได้ครับสัญญาครับ
เออ
ขอบคุณนะคะ
แล้วพี่ยอดชายอ่ะ
พี่ยอดชาย หยกไม่ต้องการอะไรจากพี่ค่ะ
หืม
พี่ดูแลพี่สมาร์ทดีๆนะคะหยกเป็นห่วงพี่สมาร์ทนะคะ พ่อคะ
อะไรลูก
แล้วเพชรจะกลับจากโรงเรียนพิเศษเมื่อไหร่อะคะหยกอยากพูดกับน้องอะ
ก็คงเย็นๆนะลูกโอ้โหหยกลูกพ่อ
หยกไม่อยากตาย
น้องหยกครับน้องหยกน้องหยกน้องหยกถ้าอย่างนั้นเนี่ย น้องช่วยบอกพี่ได้ไหมว่าน้องป่วยเป็นอะไรเหรอ
เออเป็นอะไรลูก
หยก หยกปวดท้องอะค่ะแล้วก็หยกก็ปวดหัวมากด้วย
โอ้
ตัวก็ร้อนๆรุมๆเดี๋ยวก็ท้องเสียเดี๋ยวก็ท้องอืดนะคะ
เฮ้ย
หยกหาอาการจากในอากูแล้วหยกน่าจะเป็นมะเร็งลำไส้
มะเร็งลำไส้ลูก มะเร็งลำไส้
มะเร็งลำไส้
หยกไปหาหมอมาแล้วใช่ไหม
เออ
หยกไม่กล้าไปหาหมอแล้วค่ะหยกไม่กล้ารับฟังความจริงที่มันโหดร้ายอะค่ะพ่อ
อ้าว
แต่ หยกดูในเน็ตอะค่ะอาการมันตรงทุกอย่างเลยอะค่ะ
ฮะ
ในเน็ต
มาแล้ว
เอาละครับผมขอประกาศให้ทุกคนทราบโดยพร้อมเพรียงกันว่าหยกไม่ได้มีอาการป่วยร้ายแรงอะไรแล้ว
นั่นไง
แล้วสรุปเป็นอะไรเราอะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่า
เป็นแบบมันเบาๆของผู้หญิงอะพี่พลอยแบบเดือนนึงเป็นครั้งอะ
ไอ้หยก นี่แกอ่านในเน็ตแล้วแกก็ไปมโนเอาเองใช่ไหม ถอดชุดคืนฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้แล้วเอาคืนมันลืมตายนะพี่พลอย
นั่นไง
ให้แล้วห้ามเอาคืนแล้วก็อีกอย่างนะก็หยกไม่รู้นี่นาในเน็ตมันบอกมาแบบนี้อะ
ไม่รู้แหละคราวหลังแกห้ามมโนไปเองอีกรู้ไหมแต่ตอนเนี้ยถอดชุดมาคืนฉันเดี๋ยวนี้
โอ้
คราวหลังแกก็อย่าไปมโนเองเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
ยเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
จะไปไหน
เพราะคือเพราะโอ้
เฮ้ย
ห้ามเอาคืนนะพี่ให้แล้วอะ
เอามาเดี๋ยวนี้
โอ้
เป็นไงคะ น้องๆ Fake News เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว เราในฐานะผู้ใช้สื่อทุกคนจึงควรมีภูมิคุ้มกันตนเอง ในการรับข้อมูลข่าวสาร ตรวจสอบให้รอบด้าน เลือกเชื่อ เลือกใช้ เลือกแชร์ พัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองเท่าทันสื่อ อย่ากังวลหรือกลัวมากเกินไปสำหรับเรื่องที่ได้รู้มาจนกว่าจะได้พิสูจน์ความจริง ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว น้องๆได้ข้อคิดอะไรบ้างคะหวังว่าวันนี้น้องๆจะตระหนักถึงการใช้โซเชียลมีเดียให้ปลอดภัย ไม่หลงเชื่อข้อมูลอะไรง่ายๆ ก่อนที่จะตรวจสอบ อย่าลืมนะคะ อย่าเชื่อง่าย สงสัยไว้ก่อน จะแชร์ให้รู้จักคิด วันนี้สาระน่ารู้กับรายการ รู้ทันโลกออนไลน์ และสำนักงานกสทช.ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ